ใบหงิกพริกเน่าเป็นโรคประจำตัวของพริก ที่พี่น้องปลูกพริกจะต้องพบเจอนะครับ มันหลีกเลี่ยงหลีกหนีไม่พ้น ถ้าเราไม่มีการจัดการที่ดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่อง พริกเน่า ผลเน่า พริกใบหงิกนะครับ สองสาเหตุนี้เนี่ย เป็นโรคประจำตัวของพริก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าพริกเน่าเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าโรคนะครับ แต่พริกเน่าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากจำพวกหนอนแมลงวันทองนะครับ พริกขนาดนี้พริกใกล้จะได้เก็บ พริกแก่ใกล้จะสุกเนี่ย มันมักจะเน่านะครับโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝน ระบาดหนัก ถ้าเราไม่มีการป้องกันหรือฉีด สารกำจัดจำพวก แมลงวันทองนะครับ ไอ้จำพวกแมลงวันทองเนี่ย มันก็มีสาร ที่จะมาป้องกัน หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบแผ่นกาว หรือว่าจำพวกยาใส่ขวด มันดักล่อนะครับให้แมลงมันเข้าไปแล้วก็ไปตาย แต่ที่นิยมใช้นะครับ ที่ผมใช้ ผมจะใช้แบบฉีดครับ สารจำพวกไตรคลอฟอน ใช้ง่ายนะครับ ผสมกับสารเคมีที่เรากำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงเนี่ย ฉีดนะครับ หรือจะฉีดแบบแยกก็ได้นะครับ ตัวนี้นี่ใช้ง่าย ส่วนใบหงิกเนี่ย ใบหงิก มันก็จะมีสองแบบนะครับ ผมก็ ลงไปหลายคลิป แต่ในหน้าฝนเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้ว ไอ้ที่มันหงิก เรียวๆยาวๆห่อแล้วก็คว่ำลงเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นไรขาวครับ หน้าฝน ส่วนมากแล้วเนี่ย มันจะเป็นไรขาวจำพวกไรแดง นะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ย ส่วนใหญ่ มันจะเป็นจำพวกเพลี้ยไฟ ไอ้ที่มันเป็นใบหงิก ใบห่อแล้วก็หงายขึ้น ไอ้ตัวนั้นเพลี้ยไฟนะครับ ถามว่าไรขาว กับเพลี้ยไฟ ไอ้ตัวไหนมันกำจัดยากกว่ากัน จริงๆแล้วเนี่ย ไรขาวครับ จำพวกไรขาวไรแดงเนี่ย มันต้องใช้ยาเจาะจงเฉพาะโรคอ่าเฉพาะ ไรอย่างเดียวนะครับ ยาที่กำจัด จำพวกไรได้เนี่ยมันก็มีหลายกลุ่มนะครับ อย่างเช่นกลุ่มสิบสามนี่ก็ได้ นะครับ คลอฟินาเฟอร์เนี่ยก็ได้ นะครับ หรือ จะเป็นจำพวกกำจัด ไรโดยตรงเนี่ยไพริดาเบนเนี่ย ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้กำจัดจำพวกไรโดยตรงถ้าในกรณีที่ มันเยอะนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย มันจะกลายไปเป็น ไวรัสนะครับ เพราะว่าจำพวกไร จำพวกแมลงเนี่ยโดยเฉพาะไรขาวไรแดงจำพวกหวี่ขาวเนี่ย มันจะเป็นพาหนะ นำมาซึ่ง โรคไวรัสใบด่างนะครับ ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย รักษายากนะครับ จริงๆแล้วโรคของพริก หรือจะเป็นโรคของพืชอื่นๆเนี่ย มันก็มีเยอะนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางรากทางโคน จำพวกเชื้อราราน้ำค้างนะครับ เยอะนะครับ แต่โรคที่พบเจอกันบ่อยและ หลีกเลี่ยงไม่พ้นเนี่ย และเป็นโรคที่มันควบคู่กันมาตลอด กับชาวสวนพริก ก็จะมีอยู่สองกรณีนี้แหละครับ ใบหงิก พริกเน่านี่แหละนะครับ เจอกันเป็นประจำ ไอ้พริกใกล้จะได้เก็บ บางท่านเอาไว้เก็บ แดงนะครับเก็บขายพริกแดงพริกสุกเนี่ย มันยังไม่แดงเลยครับ มันเพิ่งจะแก่มันทำท่าจะสุก มันเน่าก่อนนะครับ หนอนแมลงวันทองครับพี่น้อง ส่วนใบหงิก มันหงิกห่อเรียวนะครับ ใบเรียวๆยาวๆเนี่ยห่อแล้วก็คว่ำลงเนี่ย ไรขาวนะครับ คือหน้าฝนเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นไรขาวนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ใช้จำพวก ไพริดาเบนเนี่ยก็เอาอยู่นะครับ ก็คุยกันเฉพาะสองเรื่องนี้วันนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าใช้ยาตัวไหน ในการกำจัด แมลงวันทอง หรือหนอนแมลงวันทองนะครับ หรือแก้ปัญหาเรื่องพริกเน่า นะครับ ผมใช้ ตัวนี้แหละครับ ไตรคลอฟอน นะครับ ฉีดพ่น ฉีดผสมกับจำพวกสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ้ามันเป็นเยอะนะ ให้พี่น้องแยกฉีดนะครับ ฉีดเฉพาะสาร ไพริดาเบนเนี่ยอย่างเดียวก็ได้นะครับ เป็นชื่อสามัญนนะครับ ส่วนชื่อยี่ห้อ มันก็มีมากมายหลากหลายยี่ห้อ ให้พี่น้องเน้นที่ชื่อสามัญนนะครับ เวลาจะไปซื้อมาฉีดหรือว่าสั่งตามออนไลน์ต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีนะครับ เป็นยากำจัดไร ไรแดงไรขาว ขึ้นชื่อว่าไรเนี่ยนะครับ จำพวก ไพริดาเบน ก็เอาอยู่นะครับ สำหรับพี่น้องที่ มีปัญหานะครับเกี่ยวกับ เรื่อง ของพืช ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆหรือว่า ในการ ใส่ปุ๋ย ฉีดยานะครับ ปลูกพืชยังไงมันก็ไม่เจริญเติบโต ฉีดยาตัวไหน ไอ้เจ้าพวกเพลี้ยเจ้าพวกแมลง มันไม่ไปมันไม่หนีมันไม่ตายนะครับ ฝากคำถามคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลายังไงผมก็ จะรีบมาตอบให้กับพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับ สำหรับพี่น้องที่ เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ส่วนพี่น้องที่ปลูกมานาน พี่น้องอาจจะมีวิธี รู้จักตัวยาในการแก้ปัญหานี้ได้นะครับ แต่สำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่ บางทีเนี่ย ใช้ตัวนั้นใช้ตัวนี้ มันก็ไม่หาย มันก็เอาไม่อยู่เนี่ยนะครับ พี่น้องก็ลองดูนะครับ สารกำจัดไร เน้นว่าต้องกำจัดไรโดยตรงนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายกลุ่มหลายตัวครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมแนะนำก็คือตัวที่ผมใช้ นะครับไพริดาเบนเป็นชื่อสามัญนะครับ แต่อย่าฉีดหลายรอบนะครับ ใช้ได้สามครั้งนะครับ ฉีดได้สามรอบ ให้พี่น้องฉีดสลับกันกับ สารที่เราใช้กำจัดจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ย ที่เรามีอยู่ในสวนแล้วนะครับ เอามาฉีดสลับกันนะครับ มันเป็นการสลับตัวยา เพื่อที่จะไม่ให้ จำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ยมันดื้อยานะครับ ไม่ว่าจะยาดีขนาดไหน ราคาแพงแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเราไม่สลับเนี่ย โอกาสที่จำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงจำพวกโรคต่างๆมันจะกลับมาอีก มันจะดื้อยานะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม บ่าวต้นเกษตรชาวบ้านคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ